สวัสดีครับ ผมนายทองพูนสมภาวะนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการสำนักงานเกษตรอำเภอสำโรง วันนี้ จะ พาทุกท่านนะครับมาตรวจติดตามนะครับการทำสารชีวพันธุ์ของศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลหนองไฮอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี
ครับ สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่อุดรมันมณีครับ ศูนย์กำจัดศัตรูพืช ตำบลหนองไฮนะครับอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับวันนี้เราก็จะมาทำนะครับสารชีวพันธุ์นะครับ จะมีอยู่สามชนิดนะครับอันแรกก็คือ นะครับเป็น ไตรโคเดอร์มา อันนี้เป็นสารชีวพันธุ์เป็นสารปปรปักษ์นะครับปฏิปักษ์นะครับสำหรับ ป้องกันพวกเชื้อราพวกโรคใหม่นะครับ แล้วก็ มีอีกสองชนิดนะครับจะเป็นพวกเมตาเลเซียมนะครับ ควบคุมแมลงพวกปีกแข็ง นะครับแต่ก็ บิวเลียนะครับควบคุมพวกเพลี้ยพวกหนอนที่เป็นแมลงปีกอ่อนนะครับ ครับขั้นตอนต่อไปนะครับจะเป็นการสอน นะครับการเฮ็ดสารชีวพันธุ์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเข้าสีมีการหุงข้าวนะครับการหุงข้าวนี่เข้าใส่ข้าวสารเจ้านะครับ ข้าวสารเจ้าเป็นข้าวแข็งนะครับข้าวเสาไห่นะครับ แล้วก็หุงข้าวนี่ครับใส่หุงข้าวอัตราการใส่คือข้าวสามน้ำสองนะครับสำหรับการผลิตสารชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มาแล้วก็ ข้าวสามน้ำหนึ่งสำหรับการ ผลิตเชื้อ เมตาเลเซียมกับบิวเรียนะครับเพราะว่าเป็นหยังคือ บ่ทอกันเพราะว่าเขาเคยเห็นมาหลายหลายวิธีแล้วแต่ปัญหาคือว่า คันหุงข้าวแช่เกินไป การเจริญเติบโตของ เชื้อราพวกบิวเรียกับเมตาเลเซียมเนี่ย มันสีบ่ได้ผลนะครับมันก็สิเน่าก่อนนะครับเกิดแบคทีเรียลงก่อนนะครับ อันนี้ดังนั้นเขาต้องหุงข้าวที่มันบ่แฉะแห้งนะครับ สำหรับน้ำข้าวสามน้ำสองนะครับ อัตราส่วนกับ น้ำที่อยู่ระดับนะครับขันข้าวเฮานี่ประมาณ สามโลนะครับนี่นะครับข้าวก็สิประมาณอยู่ข้อมือข้อมือกว่าๆนะครับ อันนี้ก็สิเฮ็ดให้ข้าวนี่บ่ อ่า บ่สุกบ่เละนะครับ ครับสำหรับข้าวที่เฮาหุงนะครับ การผลิต อ่าเชื้อรานะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับเฮาใส่อัตราส่วนข้าวสาม น้ำสองนะครับ หลังจากที่เฮาสุกแล้วนะครับ หุงหุงสุกแล้วนะครับ มันจะเป็น แบบว่าข้าวข้าวก็บ่สุกแห้งนะครับบ่เละนะครับ อันนี้จะเป็น สำหรับการผลิตเชื้อ สารชีวพันธุ์นะครับ ครับการตักข้าวนะครับ การผลิตสารชีวพันธุ์นะครับ เฮาสิใส่ประมาณสองร้อย ถึงสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับ หรือประมาณนะครับสองทัพพีนะครับ ตักข้าวนะครับ การตักข้าวนะครับเฮาห้าม ใส่เสียง นะครับ ครับข้าวอยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับเพราะว่าหยัง ที่ให้ตักประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนี่เพราะว่าการใช้อัตราส่วนนะครับ ประมาณถุงหนึ่งนี่มันสิใช้ อ่าสำหรับน้ำประมาณ อ่ายี่สิบลิตรพอดีถังนะครับ ในการฉีดพ่นในการป้องกัน อ่า พวกเชื้อราที่โรคพืชของเรานะครับ ครับ หลังจากที่เราตักข้าวแล้วนะครับ เราเอามือมาแตะนะครับ หลังมือนะครับเราอยู่ได้บ่ร้อนนะครับ แล้วก็บ่เย็นเกินไปนี่สามารถเหยาะเชื้อได้แล้วนะครับ การเหยาะเชื้อนะครับเราสิเหยาะประมาณ เอ่อตัวนี้มันเป็นเชื้อ ชนิดตายนะครับ สามารถเก็บไว้ในอุณหภูมิห้องได้นะครับ การเหยาะเชื้อเราสิเหยาะประมาณ สองถึงสาม หยดนะครับ สองถึงสาม หยดนะครับ สองถึงสาม หยด ประมาณ รัดปากถุงนะครับ การรัดปากถุงนะครับให้มันมีลมอยู่ในนี่นะครับ เพื่อหยังเพราะว่า เฮาก็สิได้เขย่าให้มันเข้ากัน หลังจากที่เฮาย้อเชื้อเขย่าให้มันเข้ากันแล้ว นะครับเข้าตรงจอรูนะครับเพื่อเป็นการระบาย อากาศให้อากาศเพราะว่า เชื้อราตรงนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตนี่ก็ต้องอาศัยออกซิเจนในการเจริญเติบโตนะครับ เข้าสิเจาะหูนะครับประมาณอยู่หกสิบลูกนะครับการแท่งนะครับเข้าสีแท่ง ใส่เข็มฉีดยานะครับแท่งเข้าหาตัวเองนะครับโดยให้อยู่ระหว่างสามนิ้วนะครับของปากถุงนะครับ อยู่ระหว่างสามนิ้วเขาจะมาแท่งนี่ว่าใดนะเขาแท่งให้อากาศเขาอยู่ประมาณสามนิ้วนะครับแท่งประมาณสามสิบเทือนะครับแล้วก็ให้มันได้หกสิบลูกเพราะว่าเขาจะแท่งให้มันสอดอีกข้างหนึ่งนะครับ จะนับเป็นหนึ่งนะครับ แท่งอ้อมถุงนะครับ ปากหูนะครับ การแท่งแท่งก็หาเจ้าของนะครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าป้องกันอันตรายนะครับคันแท่งออกไปแบบนี้นะครับมันจะไปเสียบผู้อื่นนะครับเขาแท่งหาเจ้าของ ประมาณอยู่สามสิบเทือนะครับสามสิบเทือเข้ากับจะได้หกสิบลูกเขาสมมติว่าอย่างไรเขาได้นะครับเขาว่างใน พื้นก่อนครับว่างในพื้นแล้วครับเขาเอามือนะครับคมลงนะครับ ถ้าสมมติว่า มัน ลมมันออกนะครับสามารถใส่ได้นะครับถ้าถ้าลมบ่ออกนะครับเขาสามารถแท่งรูเพิ่มได้นะครับ อันนี้เป็นการย้อเชื้อแล้วนะครับหลังจากที่เขาย้อเรียบร้อยแล้วเข้าไปว่างในอุณหภูมิห้องนะครับ ว่างในอุณหภูมิห้องนะครับ ประมาณอยู่สามมือนะครับสามมือแล้วการที่เริ่มเติบโตของเชื้อรามันจะสีเป็นสีเขียวขึ้นมานะครับแล้วก็เข้ากับมะกับนะครับมะกับถุงโดยการบี้ บี้นะครับบี้ถุงให้ ให้เชื้อมันกระจายนะครับ แล้วก็ว่างไปอีกนะครับประมาณอยู่ สามมือนะครับ ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับอันนี้คือการ ผลิตเชื้อราสารชีวพันธุ์ไตรโคเดอร์มาครับ ครับวันนี้ก็เป็นการ การผลิตสารชีวพันธุ์นะครับไตรโคเดอร์มา เพื่อนำไปใช้ประโยชน์นะครับในการป้องกันกำจัด โรคพืชนะครับใน ศูนย์จัดการศัตรูพืชนะครับตำบลหนองไฮเฮานะครับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณนะครับทีมงานและคณะกรรมการนะครับของ ศจช ระดับ ตำบลนะครับวันนี้ก็มารวมกันนะครับในการผลิตสารชีวพันธุ์มื้อนี้ครับขอบคุณครับ